กินอะไรฝรั่ง เลิกเรียนมา หิวมากไหมคะ หิวไหม หิว โรงเรียนให้กินอะไรวันนี้ โรงเรียนเขาทำอะไรกินคะ ฮะ วันนี้กินข้าวกับอะไร
ได้กับ
วันนี้กินข้าวกับอะไรอ่ะ ฮะ วันนี้ก็มีแตงโมไหม ไม่มี วันนี้โรงเรียนนะ โรงเรียนเขามีอะไรให้กินนะ
เยอะ
โอ้ กินมีเยอะเลย อ๋อ แล้วใหม่กินหรือเปล่า
แข็ง
<laughs> น้ำแข็งไง มันก็แข็งนะที่ มันเจ็บฟันเหรอ มาเดี๋ยวป๊าเคาะให้ โอเคค่ะ เจ็บฟันเหรอ ไม่เอา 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 ป๊าเคาะให้ ป๊าเคาะให้